สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ผวากันยันเงา โทนี่แค่โยนหิน ดันไปตกใส่หัวพลังประชารัฐ ขยิบตาให้เสี่ยแด๊ก ตีปี๊บโชว์บิ๊กตู่ หวาดผวาตาขาวกันทั้งแก๊ง หลังมีการเผยแพร่คลิป พี่โทนี่ทักษิณชินวัตร อดีตนายก วิดีโอคอลมาพูดคุยกับผู้บริหาร และสสพรรคเพื่อไทย ในงานเลี้ยงภายในเฉพาะกลุ่ม เป็นเกรียง กัลป์ตินันท์ รองหัวหน้าพรรค แกนนำคนสำคัญภาคอีสานของพรรคเพื่อไทย ลองหยั่งเชิง ชงชื่อ คุณหญิงอ้อ พจมานดามาพงศ์ แบบทีเล่นทีจริง ถึงความเป็นไปได้ที่จะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หวังให้เป็นแม่เหล็ก ดูดลูกน้องเก่า และบรรดาพวกที่คิดจะแปรพักตร์ไปตามกลิ่นกล้วย ให้กลับมาปักหลักสู้ศึกเลือกตั้งหนหน้ากันต่อ แต่ก็ถูกปัดทันควันจากนายใหญ่ที่รู้ใจอดีตภรรยาเป็นที่สุด ว่าไม่ใช่คนชอบเปิดหน้าเปิดตัวทางการเมือง ไม่ถนัดกับการขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงต่อหน้าคนเยอะๆ งานนี้ก็แค่การโยนหินปั่นกระแส แต่หินก้อนนี้มันดันไปตกใส่หัวคนในพลังประชารัฐเข้าเต็มๆ บรรดานักร้องหิวแสง รวมไปถึงพวกลูกหาบหางเครื่อง เลยต้องรีบออกแอคชั่น ปั่นผลงานกันหน่อย ทั้งเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สิระ เจนจาคะ ทำท่าฮึดฮัด ขู่จะยื่นร้องต่อกกต.ขาประจำ พิจารณาตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค และให้ยุบพรรคเพื่อไทย ฐานเข้าข่ายกระทำขัดพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองที่ให้คนนอกมาควบคุม ครอบงำพรรค ก็ต้องรอดูว่ากกต.จะรับลูกพลังประชารัฐหรือไม่ แต่ก็ต้องถูกเบรกหัวทิ่มกันทันทีเช่นกัน โดยนายวิษณุเครืองาม มือกฎหมายเบอร์หนึ่งรัฐบาล คุณวิษณุมองว่าคลิปที่ปรากฏเป็นแค่การพูดคุยธรรมดา โยนหินถามทาง หยั่งเสียง ไม่ถึงขั้นนำมาเป็นหลักฐานร้องยุบพรรคได้ เพราะตัวคุณทักษิณเองก็ปฏิเสธไปแล้ว และสถานที่ที่พูดคุยกันไม่ใช่ในพรรค เป็นที่สาธารณะ จึงไม่เข้าข่ายการครอบงำ เรื่องนี้มองง่าย แค่พวกนักร้อง หางเครื่องออกมาเย้ยวๆกันอยู่หน้าเวที สร้างความบันเทิงให้แฟนๆ ขณะเดียวกัน หากมีลูกฟูก เข้าทางให้ยุบพรรคได้ ก็ยิ่งจะเป็นอานิสงส์สำหรับพลังประชารัฐ ในการบั่นทอนกำลังพรรคการเมืองคู่แข่งสำคัญ ในศึกเลือกตั้งใหญ่ที่จะมาถึง เพราะดูท่าทางพี่โทนี่ ประกาศผ่านวิดีโอคอลอย่างมั่นใจ ว่าผมมีหลายแนวทาง รับรองว่าแต่ละแนวทางเนี่ยสสที่คิดจะออก เพราะรับตังเขามาแล้ว ต้องเอาตังไปคืน เที่ยวนี้ต้องชนะแลนสไลด์ เพราะว่าชนะธรรมดามันไม่ให้เป็นรัฐบาลหรอก ถ้าแลนสไลด์มันไม่กล้าเป็นรัฐบาล ต้องเอาแลนสไลด์ชนิดที่ไม่กล้าเป็นรัฐบาล ถึงจะมองว่าเป็นคำโวโอ้อวดอยู่พอสมควร แต่พยี่ห้อเซียนเลือกตั้งจากคนชื่อทักษิณที่พาพลพรรคชนะศึกเลือกตั้งมาตลอดในรอบ ยี่สิบ ปีนี้ ฝ่ายตรงข้ามไม่มีใครกล้าประมาท ต้องใช้ทุกองคาพยพในมือให้เป็นประโยชน์ เพราะกระแสที่โพลเฉลี่ยออกมาดูปลอมๆในวันนี้ พอถึงวันเลือกตั้งจริงมันคนละเรื่อง แต่มันก็ทำให้แชมป์ปัจจุบันอย่างบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะตัวเต็งโผบัญชีนายกค่ายพลังประชารัฐต้องรัวกลองตามจังหวะแบบที่ปล่อยพลายกระซิบขยิบตาให้เสี่ยแด๊กนายธนกรวังบุญคงชนะโทรโข่งรัฐบาลรีบตีปี๊บผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั้งซุปเปอร์โพลกับสวนสุนันทาโพลโชว์ตัวเลขเสียงประชาชนส่วนใหญ่ให้พลเอกประยุทธ์มีความเหมาะสมบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ปฏิบัติการ ไอ โอ โชว์โพลหนุนเป็นแชมป์ตีตั๋วลากอำนาจต่อย้อนแย้งกับโพลมาตรฐานตัวเลขของนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ที่เปิดผลสำรวจคะแนนนิยมนายกรัฐมนตรีคนต่อไปบิ๊กตู่อยู่อันดับสองแต้มรองจากคนยังไม่มีตัวเลือกแบบเท่าตัวโพลมาตรฐานสะท้อนความไม่ชัวร์แม้แต่ในค่ายพลังประชารัฐเองถ้ามีโพลไปสำรวจความเห็นสสแบบลับๆโดยเฉพาะผู้กองนัดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคก็จะได้คำตอบตรงๆชื่อประยุทธ์ในบัญชีนายกส่อขายไม่ออกเรื่องของเรื่องจับทางจากสคริปต์ที่นายธนกรเชียร์แขกโชว์จุดขายยี่ห้อบิ๊กตู่เป็นผู้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติมุ่งมั่นทุ่มเททำงานให้ประเทศชาติและประชาชนต่อเนื่องที่โดดเด่นคือยังไม่พบปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่รุนแรงเอื้อต่อผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องไม่เหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเอื้อผลประโยชน์ต่อครอบครัวและพวกพ้องมุกเดิมขายของเก่าโชว์ต้นทุนหน้าตักโปร่งใสข่มทักษิณแต่มันจะตีกินไม่ได้เหมือนเก่าเพราะ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาหลายช็อตก็มีเครื่องหมายคำถามจริงหรือที่แน่ๆเลยกับบททดสอบตรงหน้าที่ภาคธุรกิจใหญ่เครือข่ายภาคเอกชนยักษ์กำลังจับตาขบวนการสูบน้ำ อี อี ซี การประมูลสัมปทานท่อส่งน้ำดิบภาคตะวันออกโดยกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังที่โดนขุดปมทะแม่งทะแม่งในความพยายามล็อกโพลไม่เปิดให้เอกชนรายใหญ่ที่มีความพร้อมเข้าร่วมประมูลไม่ใช่แค่รีบปิดกล่องในวันสุดท้ายก่อนอธิบดีกรมธนารักษ์คนเก่าเกษียณยังมีอาการแปร่งๆที่ตัวแทนของการประปาส่วนภูมิภาคกปภ.ในฐานะหุ้นส่วนบริษัทเจ้าของสัมปทานเดิมสงวนสิทธิ์ไม่เอาด้วยกับการยื่นฟ้องกรมธนารักษ์กรณียกเลิกการคัดเลือกเอกชนประมูลท่อน้ำดิบ อี อี ซี กปภ.ไม่ติดใจ ทั้งที่ตัวเองในฐานะเจ้าของสัมปทานเดิมเสียผลประโยชน์ ในสายตาคนนอกยังมองออก มันมีเกมสับขาหลอกกันหรือไม่ และตามรูปการหนีไม่พ้น ส่งผลต่อความมั่นใจของนักลงทุน อี อี ซี เมกะโปรเจกต์เรือธง มีผลต่อพัฒนาการทางเศรษฐกิจของประเทศเหตุแห่งความสงสัยในการจัดการน้ำที่เป็นปัจจัยสำคัญในอุตสาหกรรม ส่อเข้าเหลี่ยมฮั้วไม่โปร่งใส ไอโมง จ้องถอนทุนเลือกตั้ง ตัดคะแนนหน้าตักบิ๊กตู่หายไปอีกอื้อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ